สวัสดีครับ ผมนายฮากิมมินามี ซี อี โอ TechCrest จากทีม Delta Modern Just Technology จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ Orderly นะครับ Orderly เป็นแพลตฟอร์มตัวกลางระหว่าง User หรือว่าผู้ใช้งานกับร้านสะดวกซักทั่วไปครับ โดยกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับ จะเป็นกลุ่มวัยทำงานนะครับ หรือว่าข้าราชการซะส่วนใหญ่นะครับ จากที่เราได้ทดสอบตลาดก็คือส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกลุ่มมีงานหรือว่าคนที่ไม่มีเวลานั่นเองครับ โดยจุดเด่นของเรานะครับ จะมี Laundry House นะครับ กลุ่ม Laundry House นะครับจะเป็นกลุ่มที่สามารถนำเครื่องซักผ้าที่อยู่ในบ้านเนี่ยมาลงบนแพลตฟอร์มของเราเพื่อหารายได้ให้กับตัวเองได้ แน่นอนครับจากที่ผมได้กล่าวข้างต้นนะครับ เราจะเห็นได้ว่าแนวคิดที่ผมใช้นั่นก็คือการใช้แนวคิดของ sharing economy นะครับ ซึ่งต่างคนต่างได้ประโยชน์ครับ ซึ่งเราจะมีสามปาร์ตี้ด้วยกันนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง ก็คือกลุ่ม user จะได้รับประโยชน์ในในการที่ไม่ต้องเสียเวลาที่จะต้องมาซักเอง และ สอง ก็คือกลุ่ม Laundry House เขาจะมีรายได้เข้าเข้าหาตัวเองนะครับ สาม ก็คือกลุ่ม Rider นะครับ กลุ่มนี้นะครับแน่นอนจะได้รับรายได้อย่างชัดเจน ก็คือการไปรับไปส่งเหมือน Delivery ทั่วไปนะครับ ซึ่งเราจะมีฟีเจอร์หลักนั่นก็คือฟีเจอร์ของ Delivery นั่นเองครับ